จะ ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ลุ้น ขอให้มีห้ามีเก้ามีเจ็ดมาข้างล่าง
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยคือ
ขอให้มีห้ามีเก้ามีเจ็ดมาข้างล่าง
ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
ห้าเก้าเจ็ด จะมาข้างล่าง
นายปรีชาเบี้ยมุกดาหัวหน้ากลุ่มงานโรงรับจำนำสำนักการสอบสวนและนิติการ
ขออย่าให้มีศูนย์งวดนี้ศูนย์ไม่มาล่าง รอดูว่ามันจะออกอะไร
และหลักสิบคือนางสาวนภิชยาขันสะน้อย
เจ็ดร้อยสี่สิบห้าคนดูข้างล่าง
ผู้อำนวยการส่วนสร้างและพัฒนาเครือข่าย
ที่ให้ไปอ่ะมีห้ามีเก้ามีเจ็ด
สำนักเครือข่ายและการมีส่วนร่วมสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินค่ะ
รอดูว่าจะออกสักตัวไหม
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก เก้า สอง เก้า
เก้าสองอีกแล้ว
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัว
เก้าสองออกเก้าสองเรา
พัน
ชนะเลิศอีกแล้ว เก้าสอง เก้าสองเราชนะเลิศ เฮ้ย
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวไปครบแล้วนะคะ
เก้าสอง เฮ้ย เราได้ไปต่ออ่ะ พี่เก้าสอง
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
ชนะเลิศไหนใครถูก
มีเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท
เก้าสอง ชนะเลิศอีกแล้วครับงวดนี้ดีใจกับคนที่ได้เก้าสองด้วยโอ้ยฝันเก้างวดนี้
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัล เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
ชนะอีกแล้ว เก้าสองครับข้างล่างออกเก้าสองเดี๋ยวดูก่อนลอตเตอรี่ได้กี่ใบ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
เก้าสองหนึ่งใบสองใบ สามใบ โอ้ยขนลุก เก้าสอง ถูกสามใบแล้วเนี่ย เอ้ย เราได้ไปต่อ ขอบคุณ กาบบารมีเก้าสอง ว่าแล้วเก้าต้องมา ชนะเลิศอีกแล้วครับเราชนะเลิศอีกแล้วขอบคุณคนที่กดที่เข้ามาดูคนติดตามด้วยไหนใครถูกเก้าสองบ้าง
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหก้ตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอ ย เก้าสองจริงๆด้วย บอกแล้วไม่มีศูนย์ผมบอกแล้วนะไม่มีศูนย์
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการ
บอกแล้วไม่มีศูนย์
และเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะ ท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหาก
สะใจเว้ย ออกจริงๆชนะเลิศเราได้ไปต่อครับเราได้ไปต่อ
และเจ้าหน้าที่จะทำการนำอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
สั่นหมดแล้วตอนนี้เน้นๆอีกแล้วอัดหนักอีกแล้วงวดที่แล้วสองศูนย์งวดนี้สองเก้า
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านแพลตฟอร์มสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือสลากดิจิทัลนะคะ
งวดนี้สองเก้าครับ
เริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เราชนะเลิศแล้วนะ ว่าแล้วต้องเก้าต้องมางวดนี้
เป็นต้นมา โดยการเปิดให้ซื้อขายสลากดิจิทัลบนแพลตฟอร์มอย่างต่อเนื่อง
ใครถูกก็ดีใจด้วยนะงวดนี้รัฐบาลฟันเก้านะเราได้ไปต่อนะครับพี่ๆเดี๋ยวเรามารอลุ้นบนกันนะครับใครไม่ถูกก็รอลุ้นบนกัน
ทุกวันจะเปิดตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาถึงยี่สิบสามนาฬิกา และในวันออกรางวัลจะเปิดให้ซื้อขายตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึงสิบสี่นาฬิกาค่ะ
ทำสำเร็จทำสำเร็จทำได้
สำหรับผู้ซื้อนะคะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า
ทำได้
ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ และจะต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง และทำการพิสูจน์ตัวตนตามที่แอปพลิเคชันกำหนด
บอกแล้วว่าไม่ต้องซื้อเยอะถ้าดวงเราจะถูกด้วยกันนะเราก็ถูกไปด้วยกันนี่แหละครับ
พร้อมทั้งขอความร่วมมือจากประชาชนผู้ซื้อสลากทุกท่านนะคะ ไม่ซื้อสลากเกินราคา เพื่อรักษาสิทธิ์ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจาก
โอ้ยขนลุกขนลุกขนลุกดีใจกับคนที่ถูกรางวัลด้วยนะครับเก้าสอง
ดร. ปกรณ์อาภาพันธ์ ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชน
ถูกลอตเตอรี่อีกแล้วงวดนี้ ถูกลอตเตอรี่อีกแล้วนะ
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกบอลหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก
หาเดี๋ยวดูก่อน มีอีกไหม
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับถอยหลัง
ออกจริงๆออกตามหวยลาวเห็นไหม
แล้วนำลูกบอลหมายเลขที่ได้ไปไว้ที่หลักของตนเองค่ะ
โอ้ยอันนี้อีกหนึ่งใบสี่ใบ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ ได้หมายเลขสองค่ะ
อีกใบหนึ่งห้าใบ
กรรมการออกรางวัลประจำหลัก
ห้าใบแล้วพี่
เป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติพันตำรวจเอกพิมเดช
โอ้ยขนลุกแหง
สารโพ
ถูกห้าใบอีกแล้ว
รองผู้บังคับการกองอุทธรณ์สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจนะคะ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
ออกเก้าสองล่างนะ สั่งอัดเน้นๆเก้าสอง โอ้ยงวดหน้าหัวกูอั้นแน่เลย
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ได้หมายเลขหนึ่งค่ะ
ขอบนขอล่างปู่งวดนี้ขอบนเก้าเจ็ด
กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน นายแพทย์คณัฐ ครุฑกูล กรรมการบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
สะใจ เราทำได้ คนถูกกับผมเยอะอีกแน่เลยงวดเนี้ย พี่เสียงมันกระตุกไหม
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ
บอกผมหน่อยหกร้อยห้าสิบหกคนดูเสียงมันชัดเสียงมันกระตุกไหม
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ได้หมายเลขสามค่ะ
ตอนนี้เสียงมันกระตุกไหมครับ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน
ใครตาม
นางสาวณพิชยาขาวสารน้อย
ขนลุกยังไม่หายเลยพี่ใครถูกกับผมก็ดีใจด้วยนะเก้าสองนะ
ผู้อำนวยการเสริมสร้างและพัฒนาเครือข่าย
งวดนี้ก็ทำสำเร็จแล้วนะครับทำสำเร็จอีกแล้วนะ
สำนักเครือข่ายและการมีส่วนร่วมสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน
สองงวดติดแล้วนะครับงวดหน้าหวยกูอั้นแน่
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไป
งวดหน้าหวยผมอั้นแน่เลยนะ ลงวันที่หก
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ได้หมาย
ลงวันที่หกให้เก้าสองฟันเก้า
กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย
ถูกลอตเตอรี่
เป็นผู้แทนสื่อมวลชน
ถูกลอตเตอรี่
นายอภิวัฒน์พงษ์วาดหรืออี
ห้าใบตอนนี้
อี ที ซี นะคะเป็นศิลปินนักร้องค่ะ
น่าจะยังมีอีก
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไป
เลขรถมาจริงด้วยบอกแล้วให้ตาเลขรถ ออกจริงๆด้วยเก้าสองออกตามหวยลาวเลย นี่ ถูกห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าถูกห้าใบ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะได้หมายเลขห้า
สองงวดแล้วนะจ๊ะ
กรรมการออกรางวัลประจำหลัก
สองงวดแล้วนะ
เป็นผู้แทนกระทรวงการคลัง
งวดที่แล้วศูนย์สอง
นายเฉลิมศักดิ์วงศ์เสถียรผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศข่าวสาร
งวดนี้ เก้าสอง ก็ดีใจกับคนที่ถูกด้วยนะครับ
สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง
เอามาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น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  ถูกลอตเตอรี่ถูกห้าใบแล้วนะตอนนี้ ปังไม่ไหว
ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะกรรมการหมายเลขหก กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย
หนึ่งสอง ห้าใบแล้วถูกลอตเตอรี่ห้าใบ
ผู้แทน มหาดไทยนาย
เอารอลุ้นบนพี่รอลุ้นบน
หัวหน้ากลุ่มงานรองรับ
ขอให้บนมันมาข้างบน
สวน
ขอให้มาบนล่างเลยงวดนี้
ผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงไปท่านสุดท้ายค่ะ
งวดหน้าหวยอันแน่
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ
บอกแล้วว่าไม่ต้องซื้อเยอะ
และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขลงแล้วค่ะ
ถ้ามั่นใจก็ถูกไปด้วยกันนี่แหละ งวดนี้เราก็ถูกด้วยกันอีกแล้วนะครับงวดหน้าหวยกูอั้นแน่เลย
ต่อไป
งวดหน้าหวยอั้นแน่เอามาลุ้นลุ้น
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลัก รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก สามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด สามหกหนึ่ง
บนล่าง
ศูนย์ ไปอีกครั้ง
บนล่างศูนย์เจ็ด
วันที่หนึ่งวันที่ สิบหกมิถุนายน
เฮ้ยเกือบแตกสามตัวแปดศูนย์เจ็ด
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่
แปดศูนย์เจ็ด
สามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ด
เฮ้ย งวดนี้ เป็นของเราบนล่างสองเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดโอ้ยเสียสามตัวพี่สามตัวไม่ได้ขอโทษขออภัย
แปด
งวดนี้
ศูนย์หก และ
ได้ทั้งเก้าสองและเจ็ดศูนย์กรีดออกมาครับ
สามหกหนึ่งแปดศูนย์แปดสามหกหนึ่งแปดศูนย์แปด
กรีดออกมา กรีดออกมาครับเราทำสำเร็จครับ
รางวัลที่หนึ่ง
บอกแล้วผมบอกแล้วว่า งวดนี้ศูนย์มันจะไปข้างบน
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสร็จสิ้น
จำได้ไหม
แล้วนะครับคุณผู้ชมที่ตรวจรางวัลไป
ว่าศูนย์มันจะไปข้างบน